สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็เดินทางไปจังหวัดเพชรบุรีนะคะ ก็คือเราจะไปกางเต็นท์กัน อันนี้เราก็เข้ามาทางจุดที่เราจะไปกางเต็นท์กันแล้วเนาะ อันนี้ทางก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนาะ จะขรุขระนิดนึง เหมือนเขากำลังทำทางกันด้วยอะค่ะ ข้างๆ อันนี้เราจะไปพักกันสามคนเนาะ ก็ทางอาจจะลุกลังนิดนึงนะคะ ส่วนที่พักของเราก็คือจะเป็น Red View Fishing Camp นะคะ เป็นจุดกางเต็นท์ อันนี้เราไม่ได้มีการจองที่พักเนาะ ไม่ได้ก็เอ่อ ไม่ได้เป็นการจองจุดกางเต็นท์เนาะ ก็คือเราคาดว่าจะไปดูข้างหน้าเลย นี่อันนี้มีน้องหมาด้วย นี่เราก็กำลังจะเดินทางขึ้นไปเนาะ ไม่แน่ใจว่าจุดกางเต็นท์จะเต็มหรือเปล่าเอ่ย อันนั้นน่าจะเป็นป้ายบอกทางสำหรับจุดกางเต็นท์ของเรานะคะ ก็คือใกล้จะถึงแล้ว น่าจะมีคนพักเยอะอยู่หรือเปล่าไม่แน่ใจเนาะ โอเค อันนี้มีป้ายบอกอะไรเอ่ย โอเค อันนี้เราก็น่าจะถึงลานจอดรถสำหรับจุดกางเต็นท์แล้วนะคะ เดี๋ยวเราเอารถเข้าไปจอดกันก่อนเนาะ อันนี้รถก็เยอะอยู่นะคะ น่าจะพักกันเยอะอยู่ ก็เดี๋ยวเราจอดรถกันก่อนนะคะ
เราก็มาถึงแล้วนะฮะ
ใช่แล้วก็ไม่ได้
แต่ตอนนี้เกิดปัญหาคือ
ปัญหา
บริเวณกลางเต็นท์ ด้านหน้า มันเต็มครับ คือบริเวณกลางเต็นท์ด้านหน้ามันเต็มครับ
แล้วก็ไปกางเต็นท์ตรงบ้านพักไงบ้านพัก
เรา
ไปบ้านพัก ไปบ้านพัก
ก็เลย หาที่
บ้านพัก
เต็มครับ ทีนี้ก็น่าจะ
เขาเอาฉัน
ไม่รู้ดิ
ฉันเป็นหมาขึ้นตั้งโถ
น้ำมันขึ้นนะ ก็ สรุปว่าที่กางเต็นท์เต็มครับ แต่ก็มีกางได้แต่มันไม่ ผมไม่ค่อยโอเคอะ แต่ว่าห้องน้ำ ดูดีนะครับ ดูดีหมดอะครับ
ก็ไปกลับไปเลยกลับบ้านเลย
เราต้อง ต้องออกเดินทางหาทางไปอีก โอ้ ไม่เป็นไรฮะ วันนี้เราลุ้นกัน ว่าเราจะได้พักที่ไหนฮะ ดูครับ
เราก็นอนเราก็นอนในรถ
เด็กวัยรุ่นคนหนึ่ง ลุ้นกันว่าวันนี้จะได้นอนที่ไหนฮะ เพราะเรา ใส่บู๊อยู่แล้วใส่ลุยอยู่แล้วครับ ไม่กลัว ก็เมื่อกี้มีคนเพิ่งมาด้วยนะ มีคนเพิ่งมาด้วยนะ เมื่อกี้นะมีผู้หญิงกับผู้ชายขึ้นมาครับบอกว่ากางเต็นท์ แต่ข้างล่างเต็มแล้วให้ไปดูก่อน อืม โอเค เดี๋ยว เดี๋ยวเราก็ ไปหาข้างหน้าดูก่อน
ไม่เอาครับไม่เอาแล้ว
เราเอาที่เราชอบ สบายใจ
เอาธรรมชาตินะ
อืม แต่ว่าเราต้องรีบกางแล้วเพราะมันเริ่มมืดละ โอเคครับ เราก็
ไม่รู้ไม่รู้เรื่องหรอก
บอกเลย
เรามาถึงแล้วก็ไม่มีเวลานะครับ ก็เลย
ใครทำเนี่ย
รีบกางเต็นท์แล้วก็รีบทำอาหาร
ชานี้อร่อยมาก มากกว่าหมูอีก
กิน เพราะมันก็ดึกนะทุ่มสองทุ่มกางเสร็จก็ทุ่มพอดี พอดี มีหมูมาก็เลยรีบทำหมูทำ เป็นซุกี้ฮะซุกี้
ง่าย
ง่ายๆครับ เรามาดึกด้วย เดี๋ยวงวดหน้าไปแก้มือโหนี่มี รู้เลยว่าต้องแก้มืออะไรมั่งก็ ลืมหลายอย่างครับ
ใช่แล้วลืมหลายอย่างอยู่นะครับทุกคน
ที่นอน ที่นอนที่นอนก็ลืมครับ ตอนนี้ต้องนอนแข็งๆนะที่นอนลืม ลืมที่นอน
อีกแล้ว
อืม ทีนี้ก็นอนแข็งๆนะลืมที่นอนแล้วก็
ตลอดเลยครับ
ไฟ ต้องเปลี่ยนไฟพอดีไฟ
แม่ขอหมูหน่อย
ไฟติดเป็นไฟ ธรรมดามาแมลงเพียบเลยครับ
แม่ขอหมูหน่อย
ที่นี่แมลงเยอะ ปิดปิดปิดมุ้งด้วยลูกเวลาอยู่เลี้ยงเขา ก็เนาะ ถึงว่าเราไม่รู้นะว่าข้างหน้าเป็นไงเราก็ ครั้งแรกก็ไม่ได้คิดไม่ได้อะไรมาก
ระวังด้วยเดี๋ยวฝนตก
เดิน อืม
นี่ ดี
เราก็ต้อง
อันนี้เราก็มาถึงที่พักแล้ว
ต้องเปลี่ยนไฟเนาะ เปลี่ยนไฟดวงแล้วก็เรื่องที่นอนลืม
เรากำลังทำอะไรครับ
เรากำลังกินข้าวกันนี่ข้าวของพวกเรามาดูกัน
ก็ต้องเปลี่ยนมาแล้ว ลืมหลายอย่างครับ
หรือจิ้มจุ่มครับ
หลายอย่างลืมหลายอย่าง
นี่คือจิ้มจุ่มแล้วก็ผ่านไปด้านนี้ด้าน
ก็ เขาเรียกว่า
ด้านนี้จะเป็นจิ้มจุ่ม นี่
ไม่
นี่เลย
ด้วยหลายอย่างครับเรารีบด้วยแล้วก็
และอย่างรีบ
อะไรนะ
รีบด้วยนะ
อืมครับโอเคงั้นเดี๋ยวเอาไว้คราวหน้าเราจะทำให้มันดีกว่านี้
ใช่ใช่ จบคลิปแล้ว
ถ้าไงเดี๋ยวผมขอตัวทานข้าวก่อนแล้วกันครับ
คือแบบว่า
ครับ
สูงมาก
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เช้านี้ ก็ เวลาหกโมงกว่าเนาะนี่เจ็ดโมงได้แล้ววันนี้เพราะ
ใช่
เมื่อเช้าตื่นมาก็ เตรียมอุปกรณ์ตกปลาครับ นี่วันนี้เดินมาห้องน้ำก็เลยนี่ห้องน้ำด้านหลังครับ นี่ครับ เดินดูบรรยากาศรอบๆครับนี่ ก็ถือว่าโอเคนะครับ ไป ไปเรา ดีๆเป็นไงบ้างลูก เนี่ยมาแปรงฟันเนี่ย
โอ้ ใช่ ฟันแต่เมื่อคืนนอนหลับสบายมากแล้วก็เย็นด้วย
สบาย พ่อไม่สบายเลย
โคตรเหนียว
อืม ดูครับ รอบ นะรอบๆบรรยากาศ ดีไหมฮะ เอาแม่นี่ตื่นยัง เช้านี้ทำอะไรกินครับ
เอาทำอะไรกินดี
แป๊บนึงก่อน อะไรนะครับ
ตื่นยังครับ
เช่น
<laughs> บรรยากาศ
ดีๆพยายามจะบ้าง อันนี้
ฮะ
ดีเข้ามานี่มา
มีเรือด้วยครับ
ขอปิดดูก่อน อันนี้เรากำลังนั่งตกปลาอยู่
ได้ปลากี่ตัวครับ
นั่นครับเต็นท์เราไม่ใช่สีม่วงนะครับเต็นท์เราไอ้ที่อยู่ใกล้ๆสีม่วงเลยนะครับ
ได้ปลายัง
ไม่ได้เลย
ทำไมไม่ได้อะ ทำไมไม่ได้อะ
หมดแล้วอ่ะไม่เชื่อลองหันกล้องไปที่
วันนี้มันถ่ายรูป
เหรอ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 
ดูดูดูแม่เราดูแม่เรา แม่เราไม่เสร็จเลยแม่ เสร็จ
เราก็นั่งตกปลาอยู่
ริมตลิ่งนะ
ไม่อยากตกแล้ว
เป็นไรอะ
อะไรนะ
ไปไหน
มันไม่มีสักตัวเลย
ลงไปจับมันเลย
ลงไปจับก็ดึงมาดิ อ่าตอนนี้มันกำลังออน
ฮะ
นะมันกำลังตอนดูนะหนูรู้
เหรอ
หมด
เกิดได้ได้จระเข้ อันลุกดีๆทำดีๆ
ล้างไป
เร็ว เร็วดิ
จะไปไม่ไหวแล้ว
โอเค
ยูทำอะไร
จะเด่นบอกแล้ว
มันกระเด็นไปที่นี่
น้ำมัน ทีมีตะแกรงรองมาเดี๋ยวเราเสร็จก็ล้างฝา ไปนั่ง อันมาดิ
นะครับคันเบ็ด
ใส่น้ำมันที่จริงกระทะนี่ไม่ต้องใส่น้ำมันก็ได้
เอ๊ะเอง มีของกินอยู่ตรงนี้นะ นี่อันนี้คือเต็นท์เรา นั่น คันเบ็ดเราอยู่ตรงนู้น
อันนี้สุกแล้ว
นั่นอยู่ตรงนั้น
เราไม่ได้มากอะไร
ยังเราเบาไฟมันไว้
เป็นไงมาทุกคน
เดี๋ยวก็มันนี้
อืมก็ตื่นที่เรียบร้อยตอนนี้
เจียวทอดในนี้ได้เลย
อืม
ตอนเช้า
เจียวทอดในนี้ได้เลย
อืม ประมาณนี้
เยี่ยม
เยี่ยมเลย
โอเคนะก็ถ้าไงเดี๋ยว ก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยแล้วกันครับพอดีเราจะเดินทางกลับแล้วก็ ทางมันจะคุกคักคุกคักนิดนึงแล้วเป็นหลุมเป็นบ่อนิดนึง โอ้แต่เข้าไปข้างในดูโอเคครับสวยบรรยากาศดี เออมาก็เตรียมให้พร้อมครับ ก็เดี๋ยวผมขอตัว เดินทางกลับบ้านก่อนนะครับ ไว้ทริปหน้าเราไปเจอกันบ๊ายบายบายลูก บ๊ายบาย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 